นี่ครับ สถานที่กางเต็นท์ มีผักสวนครัวด้วย มีศาลากางบนศาลาก็ได้ นี่ครับเป็นสวน ตรงนี้ก็มีเก้าอี้เออมีโต๊ะให้นั่ง ถ้าเกิดฝนไม่ตกก็ไปโล่งๆตรงนู้น นี่ดูพื้นที่ นี่กางได้หมดเลยตรงนี้ แล้วแต่นะข้างบนก็มี มีไฟตอนกลางคืนก็สวย ครับ
ห้องน้ำเปิดอยู่นะ
เปิดอยู่ครับพี่ เห็น
ห้องน้ำไม่ได้ทำ ไปทำไฟอะไรมันเอ๊ะไฟ
นี่ดูวิว ได้เยอะบรรยากาศโล่งๆ นี่ก็เป็นลานหญ้า ถนนอยู่ตรงนี้ นี่เสาเสาไฟ ขับเข้ามานิดเดียว